อ่ะอีลากินด้วยกันก้อนเดียวก่อน อ่าไปอ่ะป๊าป๊าอืม
อืม
เอาตักใส่ให้ป๊าด้วย
ไม่คือไปเอาใส่ถ้วยเองนะคือพอใส่จาน
บอกแม่ว่าเอาถ้วยมา
เอามาอาจารย์มา
เอาจานตัวเนาะไปใส่ถ้วยจั่งนั้นจั่งใด
มันมัน
อืมอ่ะไปมีกินแป้งแป้งไหมพวกครีมสดมันจะไม่เลี่ยน
ว้าวไส้ทะลักเลย
มันว่าพอมันกินเลอะเทอะไงมันเลยให้พอมันกิน
เออ
ใจเย็นมือ
เอียงเอียง
ป๊าอย่าเอามีดมา
อาชีพ ไปอยู่เฉยๆให้มือใกล้มือ
เอ้ยป๊าอย่าเอามือมา
ก็นั่งเฉย
มาใกล้ อ่า
อืม
อ่ามันเคยอยู่ตรงนี้
อ้วนเอามาอีกจานหนึ่งให้กูสิ
พอแล้วพอแล้วกูเซ็งไม่กิน
นี่กูจะมากินด้วยกัน อ่ะไปมีตักตักเลยอืม
ไม่ชอบสตรอเบอรี่อ่ะ
อ่างั้นก็กินเค้กไง
อืมอ่ะอ่ะอ่ะโอเค
อ่ะ อ่ะ
โอเคโอเค
อ้ำอ้ำอืมเอามามามานั่งมานั่งข้างกูสิ
โอเค
นั่งเลยนั่งเลยจ้านั่งเลยจ้า
อ่ะอ้วนมานั่งนี่
อืม
ตักตักกับฉันนี่
อันนี้คือลูกอะไรวะ
อ่ะ
บลูเบอร์รี่ไหม
บลูเบอร์รี่อ่ะอ้วนนั่งตักอ่ะเฟมีตักตักแล้วอร่อยไหมคะเฟมีกินสตรอเบอรี่ไหมเอาเบอร์
อืม
ๆช้อนช้อนครบคนยัง
รี่ไหม
เดี๋ยวเขามา
อืมอ่ะอ้ำอ้ำเลย
เอาเอาสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ไป
อ่ะเฟมีตักเลยอืมอ่ะเฟมีกินเลยเฟมีกินเลยเอาช้อนวางไว้บนนี้เฟมีเอาช้อนวางไว้บนนี้ก่อนอืมวางวางเอาฝาวางมาไว้เอาช้อนฝาวางไว้ไหมอร่อยไหมคะเปรี้ยว <laughs> อร่อยไหมคะ
มีการเขย่าอีกเปรี้ยว
บู๊บู๊เลยไหมยี่ยังไงบู๊
นี่เฟมีเลียเลียแล้วนี่เดี๋ยวหกแล้วนิ้วนิ้วเฟมีเนี่ยอ่ะอ้ำอ้ำ
อ้ำ
กินเลอะกว่าหมู
มันก็มีเนื้อเค้กอยู่นะ
มีเนื้อเค้กครีมหอมๆไง
ยกช้อนขึ้นอย่างนี้ไงมันเลยป้ายไปใส่จมูกด้วย
อร่อยไหมคะ
อันนั้นองุ่น
กินแล้วมันเนื้อคล้ายๆกันนะ
เหมือนกัน
ผักแก้วเหมือนกันต่างกันแค่องุ่นกับสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่อีกไหมอ่ะให้กูหยิบให้
เนื้อเหมือนกัน
อืม
นี่น่าจะเป็นเชอร์รี่ไหม
ปาดปาดให้
อืม
กูเซ็งอีก
พอแล้วอิ่มแล้ว
อ้ำอ้ำอ่ะพี่มีตักตักบลูเบอร์รี่ลูกลูกใหญ่ๆเลย
ๆยังกินองุ่นนะ
อร่อยอยู่ลูก
ไปกินองุ่นเลยไม่กินสตรอเบอรี่
ขอบคุณค่ะ อืม
อ่ะ
อืมเอาไปพี่หม่ำอ่ะเอาเบอร์รี่อ่ะ
อืมบึงเปรี้ยวหลาย
อร่อยไหมคะแต่เดี๋ยวนี้กินได้แล้วแต่ก่อนนี้ไม่เอาเลยถ้าเปรี้ยว
ดูดูเฮ้ยหนีตา
อืม
อร่อยไหมคะชอบไหม
ไม่เปรี้ยว
โอ้ยบอใส่เสือกันเปื้อนแล้วล่ะ
ไม่ยอมใส่เดี๋ยวซักขึ้น
แม่ไม่ชอบซัก
อืม
เห็นหนูเห็นของเพื่อนใส่เป็นเหมือนกับไอชุดกันเปื้อนผ้าอนุบาลชุดอนุบาลใส่คลุมลงไปเลยเพราะ
อืม
เอา
แบบติด
เออนั่นแหละ
ชุดเอาชุดลายสก๊อตยังอยู่
นั่นแหละเอาแบบนั้น
พะเยะ
นะเว้ยพระกุมารอ่ะ
บักกุมัน
เพราะแบบติดคอลูกเพื่อนก็ไม่ยอมใส่เหมือนกันมัน
ก็ใส่เพื่อทับทับอีกชั้นมันจบ
สตรอเบอรี่
วิชาพ่อไป
กิน